ค่ะแตงโมพารวยขอสวัสดี FC สายบุญทุกคนทุกท่านเนาะค่ะที่กำลังเข้ามารับชมรับฟังทางช่องแตงโมพารวยมื้อนี้เนาะค่ะค่ะมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 13 มีนาคม 2566 ค่ะ แตงโมก็มาหอปู่ตาปู่ชีปะขาวเฮาค่ะ เพื่อค่ะมาตามแนวทางให้ FC สายบุญเฮาเนาะค่ะเพราะว่าจวนจอมอแล้วค่ะ ค่ะสำหรับมื้อวานนี้เนาะค่ะมื้อวานนี้ปู่ได้ให้แตงโมบอกแตงโมว่าแนวทางวันที่ 16เนาะค่ะปู่ให้ค่ะ ที่ปู่ว่าเนาะปู่ให้แตงโมแต่งขันห้าค่ะ ไปหอปู่ลี่ค่ะก็ให้ FC เฮาพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ให้แตงโมแต่งขันห้าไปคารวะปู่ลี่ค่ะ ว่าเมื่อวานนี้แตงโมคารวะปู่ตาเนาะปู่ตาก็บอกว่าถึงเวลาพอสิเบิกบุญได้แล้วค่ะอยากได้โชคอยากได้ลาภให้แต่งขันห้าไปหอปู่ลี่เนาะค่ะ ไปพร้อมแม่ครูวันที่ 16ค่ะ ปู่ว่าจั่งซี้เนาะค่ะ ไปค่ะสำหรับวันที่ 16เนาะค่ะ ปู่ให้ไปเบิ่งให้ยิ้มไปเปลี่ยนป้ายหอปู่ลี่เนาะค่ะ ปู่บอกว่าเฮ็ดบ่แพงเนาะค่ะป้ายหอปู่ลี่ก็คือ970ค่ะ ยิ้มไปเฮ็ดมาใหม่แหน่ว่าซั่นว่าถือกระดอกกระเดี้ยคือบ่พากันเฮ็ดใหม่แหน่ปู่ว่าเนาะค่ะ ถ้าสำหรับมื้อนี้แนวทางของปู่ตาเฮามื้อนี้เนาะค่ะสิเป็นไปมาจั่งใดเนาะค่ะสำหรับแนวทางวันที่ 13 มีนาคมค่ะ ค่ะบ่เป็นการเสียเวลาแตงโมก็สินำพาพ่อแม่พี่น้องเฮาไปรับชมรับฟังปู่ตาพร้อมๆกับแตงโมเนาะค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเนาะค่ะกดไลค์กดแชร์กดลูกกระดิ่งไว้ค่ะ จะบ่ได้พลาดช็อตเด็ดๆตัวเลขดังๆ จากทางช่องแตงโมพารวยเนาะค่ะ ค่ะ ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมแตงโมพารวยค่ะ
ที่15นะคะ วันที่15ก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่านะคะ คือเก่าไปร่วมบุญเนาะค่ะ ไปร่วมบุญสร้างแดนนรกค่ะ แดนนรกสวรรค์เนาะค่ะ เพิ่นก็เอาดอกไม้มาแล้วเนาะค่ะ นางเนี่ยก็ปิยพรนะคะปิยพรเพิ่นเอามาประจำทุกอาทิตย์นะคะ
ปิยพร ครับ
เพิ่นเอาไปฮอดตะกลับบางหันจ้ะขึ้นมาคุยกับปู่อันนี้ก็คือนางกองนามสกุลโบสถ์นะคะ
ครับผม
ถวายปู่500แม่ครู100ยิ้ม100นางน้อย100เนาะค่ะ
ขอบคุณครับ
สาธุขอบคุณขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ อันนี้นางสลอมสลอมบกน้อยคือเก่าเนาะค่ะแม่
ครับผม
ถวายปู่500แม่ครู200ยิ้ม200นางน้อย100เนาะค่ะเราจัดให้ ค่ะเพิ่นก็ร่วมบุญมาตลอดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
หลายผู้หลายคนค่ะเพิ่นก็ร่วมบุญมาตลอดมาเรื่อยๆบ่ขาดสายเพราะว่าบางคนก็ได้อาหารกลางวัน นางน้อยไปอันนี้ยิ้ม
ขอบคุณครับ
นะคะ ใส่นี่นำกันก็ได้ค่ะท่านจะให้ปู่เพิ่น ของสายบุญเนาะ
ครับผมครับ
ค่ะเพิ่นร่วมบุญมาเรื่อยๆค่ะค่ะ ผ่านทางแม่ครูแด่แล้วก็ของวันของเอกเนาะค่ะของแตงโมของหนักน้อยค่ะแม่ครูก็บอกบุญไว้คือวันที่15มีนานะคะมีนา2566ก็สิไปแห่ต้นเงินต้นผ้าป่าคือเก่ารวบรวมว่ายอดสิได้เท่าใดว่าหั้นแม่ครูถวายไปแล้ว500,000เนาะค่ะก็ร่วมสร้าง ให้ว่าแดนนรกไปนำกันค่ะราคาก็ประมาณ2
ครับผม
ล้านเนาะค่ะก็เฮ็ดไปเรื่อยๆล่ะค่ะเพราะว่า บ่ต้องตกใจว่าสิบ่ได้ร่วมสร้างเนาะค่ะได้สร้างเพราะว่าแม่ครูเฮ็ดเป็นรอบเป็นรอบเดือนหนึ่งเฮ็ดไป2เทื่อนะคะ
ครับผม
สำหรับวันที่15นี่ค่ะเพราะว่าเฮาก็สิขอโชคปู่ใส่วันที่16เพราะว่างานใหญ่ก็คือวันที่26เด้อค่ะเด้อมันเป็นงานใหญ่ค่ะแม่ครูก็ได้ใส่งบหลายนะคะซึ่งโรงทานเพิ่นก็แจ้งมาอยู่เนาะค่ะวันที่26ยามกลางเว็นก็มีแม่ทองแปนนะคะเริ่มตั้งแต่เที่ยงฮอด6โมงแลง หลังจากนั้นไปยามกลางคืนมหรสพครบงานก็คือมีวงใหญ่ วงดนตรีชุดใหญ่ของแม่ครูนะคะพร้อมกับไอนิสาธิตทองจันทร์หมอลำลุงโลดเพชรธงชัยนะคะค่ะรอติดตามเนาะค่ะให้ว่ามาร่วมบุญนำกันวันที่26คือฉลองศาลาการประเรียน พร้อมกับท้าวกุเวน กลางเว้นนะคะบวงสรวงช่วงเช้าเรียบร้อยมีกลองยาวกลองยาวเรียบร้อยแล้วก็สิมีหมอลำฟ้อนเนาะค่ะหมอลำฟ้อนประยุกต์ ส่วนวันที่25มีนานะคะเป็นงานบวชชีพราหมณ์ก่อนเด้อค่ะบวชชีพราหมณ์วันที่25แล้วก็วันที่26เป็นงานบวงสรวงแล้วก็ฉลองพร้อมเลยค่ะแต่ผู้ใดอยากมาบวชก็ได้นะคะแจ้งมาได้นะคะทางวัดเพิ่นก็สิจัดการนั่นล่ะผู้ใดอยากร่วมว่าอยากเฮ็ดบุญอยากบวชชีพราหมณ์มาฟังเพิ่น เนาะค่ะก็มาได้ก็อาหารการกินหรือว่าผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพตรงนั้นตรงนี้ก็แจ้งมาได้ทั้งวันก็ได้ทั้งแตงโมก็ได้เด้อค่ะเด้อหรือว่านาคน้อย มีเบอร์ผู้ใดที่เพิ่นสะดวกรับสายก็โทรเข้ามาได้สายเดียวกันนะคะสิเป็นแตงโมพารวยยิ้มแล้วรวยณชาพาโชคน้องไอซ์พารวยแล้วก็เอกพารวยนะคะพร้อมกับไอวันค่ะ ก็ติดต่อมาได้นะคะ ให้ว่าเฮาก็บอกบุญเนาะค่ะผู้ใดอยากร่วมสร้างร่วมแต่งสำหรับตัวเลขที่แม่ครูไปซื้อลอตเตอรี่เพิ่นก็อยากรู้จักเนาะเยี่ยมเนาะ
ครับผม
เพิ่นก็ถามมาแม่ครูเสี่ยงตัวใดแม่ครูบนปู่ตัวใดคือมันเป็นจังซี่ค่ะมื้อนั้นแม่ครูไปวัดบ้านแมดนะคะ วัดบ้านแมด ก็เฮ็ดไปยอด30,099 บาทนะคะ30,099แล้วก็มีผู้มาสมทบทุนนำก็เลยเป็น 30,300 เท่าไหร่19 บาท
19 บาท
ค่ะ 3,319 บาท
ค่ะ นั่นล่ะค่ะ ยอดบัดนี้ก็ เพิ่นก็เลยเห็นเพิ่นเฮ็ดโบสถ์นะคะ เพิ่นสร้างโบสถ์แต่ว่า3 ปีแล้วเพิ่นว่า3 ปี4 ปีแล้วงบบ่ถึง เพิ่นก็เฮ็ดไปเรื่อยๆคันมีบุญบุญกฐินบุญผ้าป่าจั่งซี้ได้มาเทื่อละ2-3หมื่นเพิ่นก็ทยอยเฮ็ดจั่งซี้นะคะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นเลยก็เลยว่า หลังคาก็บ่ทันมุงว่าซั่นบ่ทันมีงบว่าซั่น ก็เลยว่าเออคันแม่ครูโชคหมานแม่ครูอาจจะเป็นเจ้าภาพมุงหลังคาให้เด้อแม่ครูเลยอธิษฐานขอให้ออก90แม่ครูว่าจั่งซี้นะคะคือคำอธิษฐานของแม่ครูขอบนปู่ตาเฮานี่แหละค่ะเว้ากับปู่นี่แหละ ค่ะเพราะว่าปู่หันปู่เพิ่นอนุญาตแม่ครูก็ได้นะคะแต่ว่าสำหรับแม่ครูไปหยิบจับอยู่นั่นก็แปลกคือเด้หยิบจับได้แต่90กับ91ค่ะ90และ91หยิบจับอยู่วัดบ้านแมดนะคะ นั่นล่ะค่ะพินิจพิจารณาเบิ่งแม่ครูก็ให้เป็นแนวทางนะคะเด้อสำหรับตัวเลขปู่เฮาก็
แต่ว่าไปหยิบเมื่อวานนี่แม่ครู
970นะคะ ไปหยิบเอาอย่าค้าหมู่บ้านนี่ว่ะ <laughs> หมู่บ้านแม่ครูไปขึ้นเงินนะคะแม่ครูก็ไปหยิบจับปู่ว่าไปหยิบจับรางวัลใหญ่ระหว่างสิติวัน
ค่ะ
รางวัลใหญ่วางเลย90แม่นบ่
ค่ะให้ไปหยิบเก้ากับ 90ให้ไปเอามาให้หมดแต่ว่า
90 ไปหยิบ90แต่ว่าอันอิหยังก็ให้
แม่ครูไปหยิบ สมมุติว่าเด็กน้อยพวกนี้หยิบบ่เป็นเจ้าพ่อสิพาไปหยิบเองว่าซั่น
คือ90
แต่ว่าแม่ครูรู้บ่แม่ครูไปหยิบอันใดก็อัน51มาออกต่างประเทศ15เมื่อคืน
เตี้ย เออหาหนึ่งอยู่นี่บ่
แม่นค่ะเห็นจั่งใด
ชุด 5ใบ
จั่งใดหันหน้ามาเห็นอายุแม่ครูดึงพรวดโลดค่ะ51สงสัยปู่เป็นคน
แต่ว่าแม่ครูบ่ได้ตั้งใจว่าสิเอาหาหนึ่ง แม่ครูก็บ่คิดว่าสิไปดึงหาหนึ่งนะคะแต่ว่าก็ได้ดึงหาหนึ่งไว้อยู่
แม่นค่ะ
ค่ะ
ว่าแต่ดึงเมื่อวานนี่เนาะแม่ครู
เออ เอออันนี้บ่แม่นตัวนี้อันนี้มีแต่90 เพื่อแสดงว่าแม่ครูเอาไว้แล้วนะคะ
ค่ะ
ปู่ก็เลยบอกว่าให้ไปหยิบ90ว่าซั่น90รู้จัก90บ่แล้วว่า90เป็นอิหยังปู่90ว่า90ก็90นั่นล่ะแล้วว่า
ก็ปู่บอกให้ไปหยิบ 90กับ90
90 ก็ เออเออแม่นแม่นแล้วว่ารางวัลใหญ่ให้ไปหยิบ 90เลขท้ายให้ไปหยิบ90แล้วว่า
เมื่อวาน ค่ะ ค่ะ
แม่นอยู่เนาะวันเนาะ
ท้ายสองตัวให้ไปหยิบ 90แต่ว่ารางวัลใหญ่ให้ไปหยิบ90เด้อปู่ว่า
อืม นั่นล่ะระวังซั่นล่ะ แต่ว่าคิดบ่ออกลืม
เลยไปหยิบค่ะกับแม่ครู
นั่นล่ะ ที่แม่ครูหยิบจับไว้ก็90เนาะค่ะ90 91แล้วก็51เมื่อวานไปหยิบได้91อยู่
กับที่ว่าจุดธูปได้นะคะ99
ค่ะ99ก็แม่น99เนี่ยเอาไปเสริมเอาอยู่ค่ะเสริม เพราะว่าคือจั่งมันสิเป่าขาหนึ่งเนี่ยล่ะแม่ครูว่า
<laughs> บ่แน่ค่ะบ้านเลขที่แม่ครูก็377 หมู่11
บ่แน่เนาะ เออ บ่แน่เดะเนาะ
งวดนั้นออก 77
ไปจุดธูปอยู่หั้นยามใดเนาะมันมีแต่เป่าเป็นเป่าตลอดค่ะ
เอา 11 งวดนั้นออก 77 งวดนั้นออก1
มันก็ออกแม่นบ่
วันนั้นออก11ว่ามัน77นะคะวันนั้นออก 11 แล้วก็มา55นะคะแม่ครู
เออ ว่า 55อันตอนจุดธูปได้155เด้วันนี้จุดได้อั่นไปกับเจ๊แตงโมไปจุดได้
0
ค่ะ
099คันบ่099ก็90เนาะ
ค่ะ
9009นั่นล่ะอย่าลืมกลับ <laughs> เอาแต่99บ่ได้เด้
จามก็ออก47
จามก็ออกแล้วค่ะ
แม่ข่อยฝันก็ 47เนี่ยแต่ผม กับ 06
เด็ก ยังมาเสียมันก็เลย
ฝันเขีย
ปู่คือพระค้าปู่พุ่งปู่บุญคุมเจ้าที่เจ้าทางเจ้าว่าเจ้าเขาสักการะบูชาเทพไทยเทวาทุกพระองค์ มือนี้วันที่13เมื่อมือเมื่อเบื้องเนาะว่าเชื่อเนาะ
ครับปู่
มือผัดทึบคือว่ะ
ครับ
มือคือผัดทึบห่าเนาะ มือหวยออกผัดทึบหกแต่ยังว่ะ ใกล้แล้วตัวเราบอกเชื่อ
ครับปู่
13 14 15แล้วก็16เดี๋ยวถามมือคือกับมือ16เนาะ จักน้อยกับออกแต่ตัวอะไรมันคือเร็วแต่ละเรื่อง
ครับปู่
คือเขียวคือขอแต่ละเจ้ามือก็ได้เนาะ ว่าผู้หาว่าท่านใดก็มือมาเรื่อง
บ่ได้ดอกปู่
คือนี่คือจิ้วหายท้อง จิ้วหายเงินพอมาเรื่อง
ครับปู่
350จนเดือกปูจนสอดเตียง
โอ้ คือพอใจแล้วนะว่าแค่ผู้นั้นคนทักมาหามาคือ ตายอีกแล้วพ่อ ขึ้นรถกับป๋าหำก็จ่ายว่าค่ะ ไปกับปักเสียยืม350ก็เรียบร้อยว่าค่ะเมื่อคืนไปนี่ตื่มมาค่ะยืม
ครับ
แต่ว่าผู้นั้นคนกับบ่จ่ายเลย
ครับ
เอาใช้รถยืมได้ดูแล้วขึ้นแล้วเรื่องว่า
ครับปู่
รายได้การว่ามันว่ายืม
ครับ
เอาก็คือถ้าผู้ใดกับว่ามือเงิน ผู้ใดก็คือถูกเลยอะ มานั่งก็จมตะหมดเช้ามึงจะผู้บ่มือเงินเหมือนเดิม
ครับปู่
มือจะผู้งักทุกงักปากมองมานั่งอยู่นี่แหละคือพอเอ้ยให้เขาอนุมัติได้เขาว่าทำเป็นหนึ่งเป็นชิ้นหลายร้าย บ่ไว้ว่าค่ะได้เอาเขาข้อกอดโถกับมือผู้บางคน ผู้บางคนได้ดื่มธนาคารว่าทางยืม
ครับ
ทั่วเขาถืออนุมัติ คือพอให้เขาเช่นให้เร็วๆได้ว่าค่ะ ขั้นอยากให้เขาเช่นเร็วมันบ่อยากเลยเร็ว
เป็นจั่งใดปู่
ใต้โต๊ะ
ใต้โต๊ะบ่ปู่
ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใต้โต๊ะเลย
ครับปู่
คือมาขอปากเป่าเว่าง่ายๆเนี่ยมันก็ตามขั้นตอนเนาะ
ครับ
คุณละคนขั้นตอนเอาไปดองไว้กับมือนะ เอาไปว่างไว้กับมือแต่ว่าหันว่าใจโตเร็วๆเหมือนเร็ว
ครับปู่
เอาก็คือผู้ใดอยากได้เงินเร็วมือเอาจัดไปใต้โต๊ะเร็วเร็ว มันจะถือได้หรือถ้าเจ้าสั่งเขาก็อนุมัติง่ายได้คือประมือใจโต๊ะเนาะ
ครับปู่
จงพิจารณาดูนะลูกนะ คำถามและคำตอบมีความหมายสำหรับคุณครูวันนี้ จะถามนักเรียนว่าโอ้ ผู้ใดเป็นคุณครูอยู่เนาะ อ้าวบ้านนี่เนาะ คุณครูขาเฮี้ยนวันนี้ขาดโรงเรียน เพราะว่าคุณครูขาเฮี้ยนทั้งไอทั้งจาม จามผิดปกติว่าฉันว่า พานโรงก็เลยบอกว่าคุณครูไม่ต้องมาโรงเรียนแล้วมันจะติดเชื้อวอว่าค่ะ อยากเรื่องมาติดเชื้อว่าเรื่อง
ครับปู่
พานโรงก็เลยถามคุณครูขาเฮี้ยน ไม่ต้องมาหรอกนะเดี๋ยวเด็กน้อยมันจะติดเชื้อว่าค่ะติดเชื้อโรคนะเรื่อง
ครับ
คุณครูก็เลยบ่ได้สอน ก็เลยมีแต่ครูฝึกสอนเรื่องบ่าย
ครับ
ครูฝึกสอนก็เลยสิสอนเด็กน้อยเรื่องบ่าย แต่คุณครูกับฝึกคือกันเพราะว่าบ่ค่อยรู้เรื่องปานใดนะคือ
ครับ
ได้มาฝึกสอนนะเด็กนักเรียน กอเอ๋ยกอไก่ ต่อไปจะเป็นตัวอะไรวะค่ะถามเล็กหน่อยไหมเรื่อง
ครับปู่
กอไก่ตัวต่อไปจะเป็นหยังเล็กหน่อยต่อไปว่าจะคืออ่ะคุณครูว่าได้เรียนหนังสือบอกกับขอใครหน่อยเรื่องค่ะ แม่นอีหลีเนาะลูกว่าค่ะว่าบ่ายครูฝึกสอนมาเรื่อง
ครับ ครับ
เด็กมาเขาตอบเพิ่ม นั่งว่าหูจักก็ว่าบ่ชกเป็นคุณครูว่าค่ะ
<laughs>
กอเอ๋ยกอไก่ตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไร เด็กหน่อยก็ถามว่า ครูว่าได้เรียนหนังสือว่ะ ต่อไปก็ขอใครแม่นอีหลีว่าจะครูตอบมาเรื่อง
ครับปู่
นั่น หาดังเจอเล็กหน่อยกับปีนเกลียวเด้อ
ครับ
เอานักเรียนครูถามใหม่ก็ได้ภาษาไทยผ่านไปบัดนี้วิชาคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ข้อหนึ่งไม่รู้ว่า วันนี้แม่ไก่ จะพาลูกไก่ไปออกกำลังกายว่าค่ะ จะไปออกกำลังกายไปกี่ตัว บาทหนึ่งก็เลยคู่กันเลยว่า ไปออกกำลังกายไก่เจ็ดตัว
ไก่เจ็ดตัว
ไก่เจ็ดตัวแต่เวลากลับมาน่ะ ไก่มาไม่ครบไงลูกเพราะว่าไก่ฉวอย
ไก่
ไก่ไปออกกำลังกายมันเหนื่อยนะลูก ตอนไปมีเจ็ด แต่ตอนกลับ แต่ตอนกลับฟังให้ดีนะนักเรียนข้อหนึ่งนะตอนไปมีเจ็ด ตอนกลับมามีหก แล้วมันหายไปไหน แล้วจะได้เท่าไหร่นักเรียนตอบคำถามครูด่วนว่าแขกวางคือ
ครับปู่
จงคือพิจารณาดู
หายไปหนึ่งตัว
หายไปหนึ่งตัว ร่วมแล้วถึงจะจักตัว ไม่ไกลก็เกิด
หายไปหนึ่งเหลือหกจ้ะปู่
เหลือหก แต่มันได้สามตัวเลยล่ะ
จ้าได้เป็น761ปู่
บ่ มันก็ข้างบ่ลืมเคยได้คือกันบ่ลืม เขาตอบทุกทาง ใครตอบถูกนักเรียนใครตอบถูก นักเรียนเขาก็ตอบถูกว่าแต่ลืมเขาบ่ฝึกคู่ๆเนาะ คู่ใช้ปัญญาจังหวัดหลวงมันรู้ แล้วมาเขาตอบ ตัวค่ะตัว คู่จะมาฝึกเนาะว่าค่ะเขาว่า นั่นแหละ คือการสอนนักเรียน รับขันก่อน อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องเดิม
ครับปู่
หลายผู้หลายคนหลายคือเสียงเรื่องน้ำแล้วลูกน้องนายถวายกับมืออีกคนรัก นางรำได้ ไรรักนางแข็งแล้วก็นางพัทรวดี แล้วก็นอขอสุนึกค้าแล้วก็ ทองใหม่ว่ากัน นางทองใหม่ศรีวิบูลย์ 1,000 บาท เอารวมเพื่อรวมขังนะลูกเนาะเอาให้มือขมือรักมือขมือไม้อายุวันนะสุขภระ รวยรวยเฮงเฮงหมานหมานใกล้วันจะออกแล้ว
สาธุสาธุปู่
เข้าใจเนาะลูกเนาะ อันนี้นางกองโบสถ์เอาถวายปู่ตาพร้อมกับปัจจุปัจจัยร่วมข้างให้ยืมน้ำขั้นว่าให้ยืมคือนาบูเรื่องมือท่านเขาคือช่วงอยู่ อันนี้นางฉลองหมกน้อย ถวายปู่ตาเหมือนเดิมให้แม่ครูด้วยให้ยืมให้นาคน้อยด้วยเอาให้ยืมนั่งหลับมือถูกมือหลับมือถูกมือไม้สุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาหึงๆแล้วก็รวยๆมา